ไอ้เบิร์ด
แล้ว
เบิร์ดแล้วจะเบิร์ดแล้ว
ได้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 กูได้
ชอบสอบเฮ้ยฟิกฟิกฟิกแปดฟิกแปดฟิกแปดเฮ้ยพอเลยดอกว้าว
ว้าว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 
กูรอปีหลังเพื่อนกูรอปีหลัง
เหยียบไอ้เหยียบไอ้ไอ้ไอ้ตายไว้
ซุปมาซุปมา
เล่นได้นะ
ซุปอยู่นู่นแล้วซุปอยู่นู่นแล้ว
ไอ้มารอ
มันได้มีฟิกมา
ระวังมันเกือบกิน
พอ
มาติมัน
แอนดอยจะพุ่งสองแอนดอย
รอช่วยอยู่รอช่วยอยู่รอช่วยอยู่
แอนดอยอยู่นู่นแล้ว
เฮ้ยมา
พอป่ามันโลนะมา
ป่ามันอยู่นี่
ไม่มีแข่งอะไรป่ามัน
สวย
สวยแล้ว
มันตีมันตีมันตีมัน
ดูอยู่ดูอยู่
ไอ้ดอตาเกิดตาเกิด
แต่บัฟหาย
สวยอยู่สวยอยู่
เสียเกียวเสียเกียวเสียเกียวหมดเสียเกียวหมดเสียเกียวหมด
มากูจะหมด
บัฟหมดบัฟหมด
ดูมาหน่อยดูมาหน่อย
หน้าตายแล้วกูหน้าตาย
มันจะตีบ้านมันจะตีบ้านไอ้ดอยตายดอยตาย
ไอ้ดอยเจ็บ
หน้าตายหน้า
ตาย
ไอ้ดอยล้ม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 
ยกยกยก
เจนพอก่อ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 นเราดูจะมาอยู่
กูปักเลยมากันเลย
เออ
ไม่ถึงไอ้เออเอาคนอยู่กูหมดทำไม
ตายตายตาย
ไม่ตายเกิด
ไม่เสียอะไร
มีอยู่ไหน
มีคอนนะเว้ยอย่ามีคอนนะเว้ย
ยกยกยก
ตายไปตายไปตายไป
แป๊บขอดูเลือดแป๊บ
ผมมีเคียวนะเว้ย
หมดแล้วกูหมดแล้ว
ยกเรือมาไอ้ยกอันนี้ก่อนบ้านนี้ก่อนได้ว่ามันโดนพี่ต่อตายนะ
มีสองคนสองคน
เฮ้ยผมตาย
เฮ้ยตายตาย
มาอยู่พี่เต่ามาอยู่พี่เต่า
รีก่อนนะเว้ยรีก่อนนะเว้ย
เสียเกี้ยว
ตาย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 
ล้ม
ไม่สวย
พอก่อนได้ป่ะ
ไปเพื่อนเอ็นดอเกิดเอ็นดอเกิดเอ็นดอเกิดเอ็นดอ
พอก่อนพอก่อนพอก่อน
เฮ้ยไอ้เต้ล้ม
มีกันมีกันมีกัน
ทุบเสียเกี้ยว
กูติดบ้านเพื่อน
พี่เต๋ามีช็อคไหม
ไม่เกิดนะเว้ย
ไม่มาต้องไปเสื้อไปอยู่
รับอยู่พี่เต่า
เฮ้ยรอดอยู่
เฮ้ยสวยสวย
คือขายออกใช่ไหมไอ้เบิร์ด
แล้ว
เบิร์ดแล้วจะเบิร์ดแล้ว
ไปได้นะเว้ย
ได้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 กูได้ได้เขียวได้เขียว
เอาซุบซุบซุบกันซุบซุบซุบกันซุบกัน
ตัวมีเกี้ยวตัวมีเกิด
ตายตายปะ
โอ้ยมันออิน
เฮ้ยสวยจัง
รอดูเว็บบน
รอไอ้มันเกี่ยวมันเกี่ยวมันเกี่ยวเกี่ยวไหมตาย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 
สวยสวยใจดันเว็บบนก่อน
ไปเพื่อนกูหมดกูหมด
เกี่ยวแบบ
เฮ้ย
ท่านนึง
ตั้งหมดเที่ยง
พี่ยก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 สวยสวยใจเย็นใจเย็น
รอโดดให้กูรอดให้
คิวเลนคิวเลนจะตายยกคิวเลนยกคิวเลน
เฮ้ยเฮ้ยเออจีบยิงกูตาย
ดีมากดีดี
ใครจะจบ
ดูอยู่นะดูอยู่นะ
ดูกลาง
ดูอยู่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 
ชิวเข้ากลางเลยลอง
ดึงมา
ตายตายตายมันถอยแล้วมันถอยแล้วมาช่วย
เฮ้ยมันเสียมีหมดปะผมเรียนไปไหน
บอลไหวปะ
ไหว
ซิลอยู่นี่ซิลอยู่นี่
ชิวฟาร์มบูนะชิวฟาร์มบูนะ
สวยมากเพื่อนสวยมากเพื่อน
แทงให้เพื่อน
ซิลอยู่บู
พอแล้วสวยสวยสวยเอ้ยดูมาเราหน่อยดิ
อยู่ไล่ได้นะเว้ย
โจก็ได้นะโจไม่ฟิกโจไม่ฟิก
เหยียบโจ๊ก
กูเชื่อมกันให้ ตัวแปดแล้ว
ดูให้กูดึงมาหลอด
ดูแกงดูไกล
รับกูหน่อยรับกูหน่อย
เฮ้ยไม่ขึ้น
เฮ้ยแปะว่าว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 เฮ้ยแปะว่าว
ไม่มีออฟนะเว้ย
มาให้
ป่าแดงป่าแดงป่าแดงไม่ป่าแดง
มาเลยกูเชียร์กูเชียร์
ดึงหน่อยดึงหน่อยดึงหน่อย
คาตาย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 สวยมาก
มีดึงปะ
ดันดันดัน
เฮ้ยดูดิ
มีล้างไม่มีล้าง
ไอ้ดูกูดู
เดินนะป้อมป้อมป้อม
ดึงกูดึงมาหลอดกูดึงมาหลอดเพื่อนมึงมาหลอด
มาเรา
ใจเย็น
ชอบสด
เฮ้ยฟิกฟิกฟิกแปดฟิกแปดฟิกแปด
เฮ้ยพอเลยดอกว้าวดอกว้าว
ว้าวว้าวว้าว
ว้าวตาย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 
มาก่อน
มาก่อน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 เพื่อนมาก่อน
แต่ก็ถอยเลย
เฮ้ยกูตายกูตายกูขัดกูขัดขัด
ใจเย็น
กูดึงกูดึงกูดึง
กูโดนช็อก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 
ตาย
เลยตายเพื่อนมาหลอดมาหลอดมาหลอด
มาหลอดค่ายเพลงมาหลอดค่ายเพลง
มาหลอดมาหลอด
กูอยากเล่นกลาง
ไม่ไรไม่ไรไม่ไร
แบบพอเราดึง
แปลก
ดึงหน่อยดึงมาหน่อยดึงมาหน่อย
มันฟิกแปด
เฮ้ยดึง
เฮ้ยเอามาหน่อยดึงมาหน่อยได้ปะ
เฮ้ยมันใส่กูสุดใส่กูสุด
อีกกี้ตายอีกกี้ตาย
สวยสวยสวยซิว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 
ซิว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 
ซิวตายซิวตาย
สวย
ตาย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 
เฮ้ยโจ๊กไอ้ข้างหลังไปรีหมดแล้ว
เย็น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 
มา
เว็บกลางเว็บกลางเว็บกลางเอามาหน่อย
มาหลอด
อะไร ถึงจังไว้
กูแทง
เฮ้ยมึงถึงไปบ้างเฮ้ย
จบจบ
เว็บกลางเว็บกลางเว็บกลาง
ไปล่างล่างล่าง
กูไปเร็วกูไปเร็วอีกกี้มาเพื่อน
ตีบ้านตีบ้านตีบ้าน
ตีบ้านตีบ้านตีบ้าน
ตีบ้าน
ได้บอลไหมสวยอุ้ยโอ้ย
กูรอตันอ้อย
พี่ไข่
อ้อยใส่กูนะ
ไอ้เทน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 
เทนตายเทนตาย
เอามังกร
อะไรอ่ะ
นั่นเสียการมีผนิตปะ
บล็อกสองมี
ที่ไปไล่ชวนอยู่
จะมานะเว้ย
เฮ้ยอ้อยโหน
เฮ้ยเอาดูเอาดิติดแล้ว
บังให้บังให้
เอาดิเอา
เฮ้ยบังได้บังได้บังได้
ตายตายเดี๋ยวไม้เอาซ้ายนะเว้ย
ปาดเทนะเอาเทียนนี้เอาเทียนนี้ไม่ยังไม่มีพิษไม่มีพิษ
จะสไลด์ข้าม
ตายตายตายไม่เห็นปู่ปุ๊บ
ลองไปที่เพื่อน
ที่มีล้าง
ไม่โดนซูมไม่โดนซูมไม่โดน
อ้อยกลางมาดูกลางหน่อย
แล้วเหยียบเทนให้
วิ่ง
เทนตายนะ
เตอร์มันหนึ่งมันหนึ่ง
ขาสี่พอแล้ว
ตายตายตาย
รับคนเดียวไหวปะ
ไหวไหวชิวชิว
ซูมรถกู2 เมตรซูมรถกู2 เมตร
เอาคนที่เอาคนเอาคน
เจ็บเลยเพื่อนเรียกว่าจะเอา
เดี๋ยวมาดิเดี๋ยวมาดิกูถึงกูถึงกูถึง
ไม่ถึงว่ะเดี๋ยวมาฟิกเรีย
เตอร์ลำไปลำไป
กูหมดแล้วพี่
ต้องสุดแล้วต้อง
มาเลยมามาตายเลยมาตายเลยมาตาย
ดึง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 
เฮ้ยเอา
กูรอปีหลังเพื่อนกูรอปีหลัง
เหยียบเหยียบไอ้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 ตายไว้
คนคน
กูเล่นตรงนั้นนะ
กูฆ่ากูฆ่ากูฆ่าได้กูฆ่าได้
เอลสุปิ
อ้อยตายอ้อยตายอ้อยตาย
สุตาย
ไอ้มีกลางมีกลาง
เทียนตายเทียนตาย
จบได้จบได้จบได้
ใจเย็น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 
มึงต้องเข้าไปเล่นนะ
กูออกแต่เลือดนะกูขายของออกแต่เลือดนะ
กันมึงต้องเป็นคนตีป้อม
ตีป้อมเจ
ไอ้กูตายเรือมาได้นะเว้ย
เอาเรือมาก่อนได้ปะ
เดี๋ยวมาก่อนเดี๋ยวมาก่อนเดี๋ยวจะหมด
มาก่อน กูแทงป้อมอยู่กูแทงป้อมอยู่
เดี๋ยวหมดเพื่อน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
กลับมากลับมากลับมา
เฮ้ยรอ10 วิมึงมารอตรงหน้ากลางก่อนดิ
ไหวปะ
เออจบได้จบได้มึงเชื่อกู
10 วินะ10 วินะอ้อยจะเกิดนะ10 วิ
เออไหวกูดูเวฟไปอยู่เลี้ยงเวฟไปอยู่
พี่มีอติใช่ปะ
ใช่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 
ตีเลยครับไม่เลยครับไม่เลย
ข้ามไปนี่ครับ
กูตีกูตี
ไม่มีฟิกไม่มีฟิกครับ
เฮ้ย
มาดิ
มาตี
มาดิ
มาตี
สวย
อย่าลืมกดติดตามเพจ Garena RoV Tournament เพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์ดีๆ และกิจกรรมแจกของรางวัลมากมาย